นี่ครับไส้เดือนบลูเวิร์มในบ่อปูนนะครับ
ไรบุญ
บลูเวิร์ม เรียกบลูเวิร์มไหมลูก มูลด้านบนก็จะละเอียดแบบนี้นะครับ นะฮะ โอ้โห ไหนคุยมาดิมีอะไรบ้างข้างในคุยน้องก้าวคุยพ่อดูหน่อยเลย
ดูสิเวิร์ม
ดูสิเวิร์มนะครับ นี่นะฮะผมจะคุยให้ดู
ชี้
นี่นะครับกินแล้วกินเป็นมูลไส้เดือนเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็จะตักขายให้ลูกค้าแบบนี้เลยนี่เลยแบบนี้เลยนะครับ
นี่
ตัวก็จะเยอะๆแบบนี้ นะฮะ
ไส้เดือน
นี่ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ครับ
ดูสิไส้เดือน
ลูกค้าจะได้แบบนี้ เนี่ย เก้ากิโลครึ่งนะครับแล้วก็ผมจะส่งให้ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทแบบนี้เลยที่ผมจะส่งไปให้
อืมอื ม
มันจะเป็น อ่ามันจะเป็น ชุดขยายครับมีทั้งไข่ตัวฝอยตัวพ่อแม่พันธุ์เอาไปให้นะครับ
เค้ก น่า กินจังเลยเค้ก น่ากินจังเลย เค้ก
เค้กน่ากินจังเลยเหรอลูกไม่ใช่ลูก
เค้ก เค้ก
บลูเวิร์มไส้เดือนนะลูก
ไส้เดือน เอาละ
เอาใส่ไว้ในนี้
ไปทิ้ง
ทิ้งทำไม <laughs> ครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้โชว์ว่าเราเราสามารถทำอะไรกับเขาได้บ้างนะครับเนี่ยเอาไปปลูกนะครับ ปลูก เมล็ดพันธุ์ปลูก พืชเศรษฐกิจต่างๆผสมดินปลูกได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะมันร่วนนะบลูเวิร์มเป็นเป็นไส้เดือนที่น่าเลี้ยงที่สุดแล้วนะครับ โดนน้ำโดนฝนโดนอะไรไม่มีหนีนะครับ เพิ่งผ่านฝนกันทั้งประเทศนะครับ ของเรายังอยู่แบบเป็นก้อนหนาแน่นขนาดนี้นะครับ เขาทำงานของเขาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะมันจะต้องประมาณนี้เลยครับดก เยอะกินลึกนะครับ เนี่ยฮะ ถ้าแบบนี้สร้างความพอใจให้กับเกษตรกรได้แน่นอนครับ สร้างความมั่นใจให้ได้เลยนะครับว่าคุณจะมีมูลไส้เดือนใช้ตลอดนะครับ ที่ถ้าถามผมว่าถ้าแบบนี้เอาไปใช้ยังไงนะครับ จะเอาไปใช้ได้ยังไงเนี่ยครับตรงนี้ที่ผมยังไม่ได้โกยนะครับมันก็ยังเป็นเป็นเป็นมูลเขาอยู่เห็นไหมเราผมก็คุยแต่ด้านหน้าเนี่ยไปใช้ ถ้าเราคุยไปลึกหน่อยนึง
Please.
เนี่ยจะเจอตัวเขาละเราก็หยุดนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนไปคุยโซนอื่นนะครับเอาไปใช้ปาดหน้าไปใช้นะครับ แล้วปาดหน้าไปใช้ดีกว่าครับ
Two.
แล้วก็จะได้มูลไส้เดือนไปใช้ตลอด
Like
แล้วถ้าเกิดเขากินหมดแล้วทำยังไงเราก็ top bedding ครับ เอา bedding ใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับประมาณหนึ่งหนึ่งฝ่ามือนะครับ หรือหรือหนึ่งคืบก็ได้นะครับ จากที่เขาอยู่ประมาณนี้ ขี้วัวนมใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ เขาก็จะขึ้นมากินครับขึ้นมากิน คนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าขึ้นมากินแล้วเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เลี้ยงใต้หลังคานะครับในร่มใต้หลังคา เอาขี้งัวใส่ ขี้วัวนมใส่นะครับ นี่เลยนี่ครับ กินล้วนกินเละเหมือนกันนะครับ กินให้ไปถึงข้างล่างเลยอ่ะเดี๋ยวคุยให้ดู เห็นไหมฮะไม่มีรูปแบบของขี้วัวนมอยู่เหลือแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดเลย นี่ฮะ เอาไปใช้ได้เลยครับเอาไปผสมดินปลูกได้เลยครับ ใส่แกบใส่ขุยมะพร้าวนะครับผมหินภูเขาไฟครับช่วยระบายน้ำแล้วก็กาบมะพร้าวนะครับแค่นี้ก็สามารถปลูกเมล็ดพันธุ์ได้แล้วครับ นี่ก็เป็นอีกกระบะนะครับ อ่าอันนี้ทิ้งไว้นานละ ตัวเขาก็จะบางลงไปนะครับเล็กลงไปถ้าเราถ้าเรา top bedding ขึ้นมาใหม่นะครับใส่ bedding ขึ้นมาใหม่มันก็จะฟูกลับมาฟูเหมือนเดิมอีกนะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับของการเตรียม ของการทำ blue worm ง่ายๆครับมันไม่มีวันหมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะคุยให้ดูถึงก้นกระบะเลย เนี่ยฮะก้นกระบะ แล้วดูสภาพมูลไส้เดือนครับ คือร่วนเละเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยครับ เห็นไหมฮะมันอาจจะไม่เป็น ผงๆเหมือนเหมือนเหมือนไส้เดือนอื่นเพราะเราไม่ได้พลิกนะครับเราต้องการให้เขากินร่วนกินเละกินให้หมดเลยนะ แล้วเราเข้าไปผสมดินปลูกเลยทางกระบะเลย ก้นกระบะ ครับคลิปสั้นๆวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมสนใจสอบถามสั่งซื้อไส้เดือนเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ข้อความไว้นะครับหรือพิมพ์ไว้ก็ได้ครับผมจะไล่กลับมาตอบนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ